กำลังมองหาที่พักริมทะเลที่ระยองกันอยู่ใช่ไหมคะ หามาให้แล้วค่ะ ที่พักติดทะเล เล่นน้ำได้ตกปลาตกหมึกได้ปิ้งย่างได้สัตว์เลี้ยงก็พักได้ราคาไม่แพง เริ่มต้นแค่ 1,200 บาทเท่านั้น แถมยังมีบ้านหลังใหญ่ที่สามารถไปพักเป็นหมู่คณะได้ในราคาประหยัดด้วยนะคะ
มี3ห้องนอน 1ตู้เย็นใหญ่นะ แล้วก็มีห้องครัวให้ด้วย กุ้งไหม บรรยากาศตอนนี้นะคะ ปลาตอด
พามากินร้านอร่อยที่คนพื้นที่แนะนำปูจุกๆเป็นก้อนๆ แถมยังอร่อยด้วยในราคาที่เรียกว่าโคตรคุ้ม มาแล้วนะคะ เสื้อขุดสลัดรุ่นใหม่ ราคา 490 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อที่ Facebook Fin A Dii Channel นะคะ ใส่สบายใส่แล้วเย็นใส่แล้วหมานแน่นอนค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวระยองค่ะ กินอะไรดีก่อนเข้าที่พักนะ ที่นี่ค่ะ ร้านอาหารทะเลที่คนท้องถิ่นแนะนำนะ อยู่ทางเข้าลึกลับทีเดียวล่ะ คะแนนรีวิวก็โคตรดี เขาว่าเด็ดลุงเทพทะเลติดล้อค่ะ
ร้านดูบานๆนะคะ แต่คนเพียบเลยนะคะ
เมนูมีเพียบเลยนะคะ แต่ที่สำคัญถ้ามากับกิ๊กโปรดแจ้งพนักงานค่ะ จะได้ไม่มีพลาดหลุด
วันนี้เราสั่งกับข้าวมา3อย่างนะคะ แบบที่ราคาประหยัดนะสำหรับคนที่มาเที่ยวกัน2คนนี่กะเพราปูหูปูเยอะนะคะ รสชาติจัดจ้านนะ นี่ปูก้อน
จานนี้แค่ 100 บาท ปูก้อนใหญ่ๆเต็มจาน รสชาติจัดจ้านค่ะ
ทะเลผัดพริกสด
ซีฟู้ดแน่นๆเต็มจาน แต่ว่าไม่ค่อยแซ่บค่ะ เป็นพริกหยวก
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
ชอบจานนี้สุดๆเลยค่ะ เป็นกันเชียงปูเน้นๆ ก้อนใหญ่ๆ แล้วรสชาติเข้มข้นอร่อยมาก แนะนำเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ราคาอาหารเริ่มต้น 80 บาทนะ ถือว่าถ้าเป็นกับข้าวนะ ราคาก็ ประมาณร้านอาหารเลย เปิดทุกวัน 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ
มาตำกันได้เลยค่ะ ลุงเทพทะเลติดล้อ และเราเดินทางเข้าที่พักกันเลยค่ะ จากร้านอาหารขับรถมาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆกับหาดแหลมแม่พิมพ์นะคะ ใกล้กับท่าเรืออ่าวมะขามป้อม ใครจะเดินไปตกปลาตกหมึกก็ได้ ที่นี่ค่ะ สันทรายรีสอร์ท จุดเด่นเลยคือมีที่จอดรถกว้าง แล้วก็ห้องพักมีหลายแบบแถมพาสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณมาเที่ยวได้ด้วย ที่นี่อยู่กลางทะเลเลยนะคะ ตอนน้ำขึ้นเนี่ยได้ยินเสียงคลื่นอยู่ใต้บ้านเลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องแต่ละห้องกันค่ะ ห้องหน้าทะเลสำหรับ2ท่านค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่เราพักนั่นเอง สามารถมองวิวทะเลได้จากในห้องพักเลยนะ โคตรชิลทุกคน ห้องน้ำดีกว้างมากๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องสวยๆแบบนี้ราคาเริ่มต้นแค่
ห้องน้ำกว้างๆ
1,400 บาทเท่านั้น
สำหรับที่นี่นะคะ เตียงเสริมตั้งแต่ 7 ขวบถึง 12 ขวบ 300 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เสริม 600 บาทนะคะและถ้าท่านใดมาแบบเสริมนะคะ ก็จะแนะนำเป็นห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องติดทะเลที่มีห้องน้ำถึง 2 ห้องนะคะ เป็นแบบห้องอาบน้ำห้องหนึ่งแล้วก็ห้องสุขาห้องหนึ่ง ห้องน้ำกว้างนะคะ มีสบู่แชมพูให้ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ มีพัดลมระบายอากาศให้
ชุดเครื่องนอนดีนอนสบายจนลืมว่าต้องไปตกปลาเลยค่ะ และมาต่อกันที่ห้อง Family หน้าทะเลค่ะ เป็นห้องที่พักได้ 4-5 คนเลยนะคะ ห้องกว้างมากๆ feel ดีมากๆ เห็นวิวทะเลสวยๆ
ห้องน้ำนะคะ กว้างและสะอาดมากเลย มีพัดลมระบายอากาศ rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ พร้อมอุปกรณ์อาบน้ำสบู่แชมพูรวมถึงแปรงสีฟันเหมือนโรงแรมเลย สำหรับท่านที่มา 4 ท่านนะคะ มีห้อง 4 ท่านทางด้านหลังด้วย ห้องนี้จะไม่ติดกับระเบียงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นส่วนตัวมากๆเลย แล้วก็ราคาจะถูกกว่าห้องริมทะเลด้วย ผ้าห่มนวมนะคะ ชุดเครื่องนอนอย่างดี หมอนสะอาดนะคะ ใหม่ แล้วก็มีหมอนให้ถึงคนละ 2 ใบเลย ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับราคานี้
ชวนเพื่อนมา hang out ตกปลากันได้นะคะ แค่ 2,500 บาทเท่านั้น
สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะ ห้องคือใหม่มากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งห้องที่แนะนำนะคะ อยู่ด้านหลังแต่มีวิวทะเลทุกคน สามารถเดินออกทะเลฝั่งนี้ได้ด้วย ห้องด้านหลังนะคะ ราคาไม่แพงนะ ก็ราคาเริ่มต้นที่ 1,200 บาทเช่นกันนะ ห้องสะอาด ห้องน้ำกว้างๆเลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ก็เห็นทะเลอยู่นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 1,200 บาทในวันธรรมดาเท่านั้นเอง ห้องกว้างๆมีทีวีตู้เย็นให้และมีอาหารเช้าให้ด้วย ห้องน้ำนะคะ ถือว่าโอเคเลย นอกจากห้องริมทะเลแล้วนะคะ ก็ยังมีแบบบ้านหลังริมทะเลด้วยเหมาะสำหรับการปาร์ตี้กับพี่น้องเพื่อนฝูงครอบครัวมากๆ โอ้ บ้านหลังใหญ่นี้ราคา 7,800 บาทเท่านั้นเอง สามารถพักได้สูงสุดถึง 12 คนนะ โอ้บรรยากาศดีมาก ลานปาร์ตี้ริมทะเลแบบนี้สำหรับบ้านสันทรายนะคะ มี 3 ห้องนอน 1 ตู้เย็นใหญ่นะ แล้วก็มีห้องครัวให้ด้วย สามารถทำกับข้าวอะไรได้เลยจริงๆค่ะ มีหม้อหุงข้าว เตาแก๊ส โห มีกระทั่งซึ้งด้วยนะทุกคน จานชาม ช้อน มีให้เพียบเลยนะคะ และ มีห้องน้ำนะคะ ตรงครัว1ห้อง ห้องกว้างๆแบบนี้เลย มีห้องน้ำด้านหลังนะคะ อีก2ห้อง เป็นห้องอาบน้ำกว้างๆแบบนี้1ห้องนะคะ และห้องสุขาอีก1ห้อง แยกโถผู้ชายกับโถผู้หญิงด้วยนะ อุปกรณ์ต่างๆก็มีให้ครบนะคะ มีกระดาษทิชชู่ให้
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ จะเดินลงไปเล่นน้ำหรือว่าจะนอนชมวิวดูนก ดูปลาก็สามารถพักผ่อนกันได้อย่างเต็มที่เลยนะ เพื่อนฝูงอย่าลืมเอากีตาร์มาด้วยนะคะคือชิลจริงๆน้ำใสเห็นปลาหมอคางดำเพียบเลยนะคะ
ปลาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ปลาชุมมากค่ะทุกคน ฮะ ปลาหมอคางดำเหรอ
มันมาแล้วค่ะ
ตรงไหน
ทะเลไทย เป็นฝูง ที่นี่สามารถ ซื้อของทะเลมาปิ้งย่างเผากินได้นะคะ ค่าเช่าเตาชุดเล็กพร้อมอุปกรณ์ 130 บาทเท่านั้น เขาก็เตรียมโต๊ะเตรียมอะไรให้อย่างดีนะคะ แต่ถึงเวลาจริงๆฝนตก ก็ฝนตกก็สามารถปิ้งย่างนะ หลบฝนมาที่ชานบ้านแล้วก็ปิ้งกันไปเพลินๆนะ
ย่างกุ้งกลางสายฝนเนาะ
อากาศเย็นๆ
ลมมันเย็น ไฟไม่ติดเลย
และเราก็ได้กุ้งแม่น้ำมา1ตัวจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราตกเองที่บ้านนาโจใครสนใจไปดูกันได้นะคะ กุ้งใหญ่มาก
แน่นสดมาก
อร่อยฟินเวอร์ กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว ฝนมาครึ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตกปลากันนะคะ ดูว่าจะมีผลงานไหม
โอ้ บรรยากาศดีมาก วันนี้เราลองใช้เหยื่อหมึกดูนะคะ ไม่รู้จะมีเห็ดโคนไหมหรือจะเป็น ข้างตะเภา บรรยากาศตอนนี้นะคะ น้ำไม่ใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ พายุกำลังมาลมแรงมาก เมื่อกี้ฝนตกไปรอบหนึ่งแล้ว หยุดแล้ว ปลาก็ตอดเรื่อยๆ แต่ว่าน่าจะเป็นปลาเล็ก วัดไม่ติดเลย เหมือนมาให้อาหารปลา หวังว่าวันนี้จะมีผลงาน แต่ถ้าไม่มีนานาก็มาแก้มือให้โบด้วยนะคะ น้ำขึ้น เวลาน้ำขึ้นน้ำก็สูงเหมือนกันนะ ปลาไม่กินสงสัยต้อง ลองตกหมึกหรือเปล่า แต่ลมแรงมากเลย ลมพัดเข้าฝั่งด้วย ตีไม่ค่อยออกเลย โอ้ย ก่อนจะเก็บสายปลาก็ตอดเหยื่อไปหมดแล้ว
1 hour later.
อวสานวันหยุดค่ะ พายุเข้าน้ำเป็นสองสีตอนนี้น้ำจืดลงนะคะ คาดว่า ปลาก็คงไม่ได้หมึกก็คงไม่มี <laughs> เสียใจ คลื่นลมแรงมากเลยนะคะ สงสัยต้องพอแค่นี้ ไม่สามารถจริงๆค่ะ นานามาวันที่อากาศลมดีๆ น่าจะได้ปลานะคะ หมายนี้สวยเลย
อยากบอกว่าที่นี่นอนสบายมากจริงๆค่ะ และมีอาหารเช้าไว้ด้วย มีขนมปังปาท่องโก๋และข้าวต้มนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มก็มีน้ำส้มให้ด้วยค่ะ แถมยังมีไข่กระทะ กับขนมถ้วยโบราณให้ด้วยค่ะ กินกันจุกๆไปเลยแบบนี้ อิ่มกำลังดีค่ะ ชมวิวสวยๆยามเช้าน้ำลงไปเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปเดินเล่นกันค่ะ เห็นลุงเขาออกมาหาปลากันนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าเขาได้ปลาอะไร
สันทราย เราอยู่กันที่ทะเลแวกหรือเปล่า <laughs> ถึงแล้วสันทราย มีขี้ปูเต็มไปหมด ได้อะไรบ้างคะ อ๋อเป็นปลาเล็กปลาน้อย
จะกลับแล้วเนี่ยเพราะไม่มีปลาสวยๆไง
อ๋อค่ะ
ผมได้ปลาสวยๆใหญ่ๆก็ยังจะไม่กลับหรอก
ปกติมีปลาอะไรอะคะ
ปลากระบอกปลาข้างเหลืองปลามีกับทุกปลา
อืม
หลาม
มีฉลามด้วย
แต่มันอยู่แถวๆไกล
แต่คนนี้มันไม่มีปลา
ปูม้าก็มีแต่มันอยู่แถวๆกับ
ครับ น้าวหาหอยนะคะ ไปดูว่าน้า ได้หอยอะไรบ้าง อุ้ยฝนลงเม็ดแล้ว ได้หอยอะไรอะคะ
อ๋อหอยหลายอย่างครับไปดู
แอบดู โอ้ พวกหอยอะไรนะ หอยตลับหรอ
ครับ
ใครอยากหาหอยก็เตรียมจอบเตรียมพั่วมาด้วย
ใครอยากมาพักผ่อนแบบชิลๆเงียบสงบนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ จะมาหาหอยหาปลาหาปู ก็ ไปเที่ยวได้รอบๆเลยนะคะ บัวว่าคืนเดียวไม่น่าจะพอนะ สำหรับระยองค่ะ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ